าพูดถึงข้าวมันไก่ประตูน้ําของแท้ก็ร้านเราดีกว่า <g iggle> เป็นททยะารุ่นที่3ร้านก๋วย่างข้าวมันไก่ประตูน้ำครับปัจจุบันเปิดมาแล้ว57ปีข้าวมันไก่เนี่ยมันเป็นมันเป็นอาหารที่ไม่ได้ใช้เวลาน,ะนานมากในการทานที่ลูกค้าทานก็สะดวกนะครับเน้นทานแบบว่าง่ายๆฉะนั้น11โมงถึงบ่ายสเนี่ยคนเยอะก็พอปิดร้านท้าเขสา,ศา,ศาสะอาดเปลี่ยนกะเปิดมาตอนเย็น5โมงก็จะเยอะเลยจนถึงประมาณสัก2อทุ่มครับช่วงหันข้าวช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น สูตรข้าวมันไก่ที่ร้านเราครับเราไม่เน้นกรรมวิธีที่มันซับซ้อนมากเราเน้นที่ว่าคุณภาพของวัตถุดิบที่เราเลือกมาใช้นะครับวิธีทำเนี่ยมันก็ที่ผมบอกไปก็คือว่ามันเป็นอะไรที่ส่งต่อมารุ่นต่อรุนแางไก่เงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมันต้องใส่ใจรายละเอียดนิดนึงก็คือเรื่องของอุณหภูมินะ้าการคัดไก่มาว่าเราก็เหมือใช้เวลาเท่าไหร่ให้ไก่มันสุกพอดีไม่เปื่อยไปไม่ดิบไปนะครับต้องหาจุดพอดีให้เจอข้าวเราก็ยังใช้วิธีหุงแบบดั้งเดิมครับใช้ไม้ือ,บบอ,อผอ น,น,นะครับเราไม่ได้ใช้มออไฟฟ้าหุงเพราะว่าเราคิดว่าแต่เดิมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทําวิธีนี้มาตั้งแต่มาสมัยมันเป็นเตาถ่านมันก็หมดยุคเตาถ่านไปแล้วก็เป็นเตาแก๊สแต่ว่าเราก็คิดว่าวิธีการทําตรงเนี้ยมันได้เห็นเม็ดข้าวในขณะที่เราทำเราก็ประเมินได้ว่าโอเคมันต้องเป็นยังไงบ้างข้าววันนี้เป็นยังไงข้าวฤดูนี้เป็นยังไง ถ้าถามว่ที่ร้านก็พยายามเน้นรสชาติที่มันพอดี mm hmm. เปรี้ยวหวานเค็มนะครับแล้วก็พริกขิงเนี่ยเราไม่ได้ปั่นรวมไปในน้ำจิ้มนะครับเราหั่นซอยเพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าทานเข้าไปเนี่ยมันจะได้มีได้เคี้ยวโดนพริกโดนขิงได้เป็นรสชาติตัดขึ้นมาหน่อยนะครับหัวใจก็คือว่ามันต้องทานร่วมกับข้าวมันไก่มันเป็นรสชาติข้าวมันไก่ที่สมบูรณ์ที่สุดลูกค้าที่มาทานไงครับเราก็จะให้น้ำซุปกระดูกไก่มาคู่กับข้าวมันไก่อยู่แล้วแต่ว่าเราก็จะมีน้ำซุปเป็นโหตุ่นดั้งเดิมมมมมมนนะครรกกก็จ็จีีีโงหหเเปตตุุอลขาไ ก็เป็นสูตรที่มีมาคู่ร้านมาตั้งแต่เปิดร้านด้ใหม่4ี่สปีแล้วสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยมานะครับแวะมาทานข้าวติชมกันได้นะครับผมส่วนลูกค้าที่เคยมาแล้วก็เชิญกลับมาหานอีกครับ,ร,บร้านทางร้านยินดีต้องรับครับผม